ก่อนอัดคลิปทำเสียงหน่อยก็ทำปรับเสียงให้ดีดีหน่อยก็ได้
ปรับนิสัยมึงนี่แหละ
I want อืม Survivor Can you feel
แหมไปล้างหน้ามาแป๊บเดียวได้ห้องเลยเว้ย
อื
ใช่จะเอเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ย
ม
กูไม่ไม่กูเห็นมันไม่ได้มีแค่กูคนเดียวเลยที่ไม่ได้กดอ่ะ เอ้ยด่านใหม่ด้วย
คู่ร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายแล้ว
ว้าว
<laughs> ชื่อด่าน
<laughs>
ร้านเรา
ลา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 
ร้านเราของคนที่ตายไปแล้ว
เดดดาวซาลูน
โอ้ยแล้วกูเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยไอ้เหี้ย
ร้าน ร้านเหล้าร้านเหล้าอรุณ
ก็คือแมปอย่างโล่งเลย
เออเหี้ย
อ่าหาเครื่องก่อนนะเฮีย
เอ้ยเล่นโป๊กเกอร์
ไอสัตว์เล่นโป๊กเกอร์แล้วตายไอสัตว์ไอพวกเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเพลง เพลงหรือเปล่าวะกล้วยไอ้นนท์ใครเนี่ยมึงใครอ่ะ
กูไม่เห็นมันเห็นอะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยมันจะยิงปืนโอ้โห
เฮ้ยที่ตัวใหม่ไอ้สัตว์เอ้ย
ขอโทษขอโทษ
ทำไมกูต้องเจอเลยวะ
ขอโทษไปละไอ้เหี้ยลาก่อนไอ้สัตว์ลาก่อนหัววิ่งเลยเดี๋ยวไอ้สัตว์
เหี้ย
แม่ช่วยด้วย
มึงคือมึง
กูไม่เคยเล่นกูไม่ได้ศึกษาไอ้สัตว์
ไม่รู้นะไอ้กูไม่เคยเล่นเลยแต่
มันเห็นไหมว่ามันเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วกูไปแล้ว
ทำไมกูซ่อมเลยเหี้ยไม่อยู่เลยสัส โอ้โหเมื่อกี้แม่งเลงมาเลยไอ้เหี้ยพ่อ น่ากลัวชิบหาย
ว้า ว้า
ระวังโดนดึง
ว้า
พาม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 
ช่วย ช่วย เพื่อนตายที่ร้านเรา
ไอ้เหี้ย กว่าจะซาลูนแล้วเหี้ยเดี๋ยวมีปัญหา
อันนี้มาดิ โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ภูมิ
โอ้ยไม่หูอ้า
แม่มึงตาย
โดนปืนเสียบปากแน่ไอ้สัส
ไม่
ไอ้โถช่วยอีเร็ว
เดี๋ยว
ทำตัวเออ
ช่วยอีเร็ว
มันเห็นใครวะ
ไปไปเข่ง
กูอีกแล้วเหรอ
ซ่อมอยู่
กูมาแล้วเพื่อน
โอ้ยไม่โดนเว้ยไอ้เหี้ยเกือบไอ้สัสเร็วๆช่วยมันช่วยมันสิ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไป ไปหนีไป
เปิดก็จะน้อยอยู่เปิดก็จะน้อยอยู่เชื่อกู
ไอ้เหี้ยเลย โอเคกูเชื่อ โอ้มีห้องวีด้วยไอ้อ๋อนี่บ้านลูกเต๋า
โอ้ยกูโดนดึงไอ้สัสจะไปแล้วโอ้ย
เออ ซ่อมก่อน
ไอ้
เสร็จละเสร็จละ
ไอ้เชี่ยบ้านลูก
เราจะหนียังไงอ่ะ
ก็ฮะ
ก็ต้องก็ต้องแบบทำไงก็ได้
เขย่า เขย่าเหมือนเวลามึงโดนดึงก็เขย่าเหมือนอะไรวะ
เขย่าไงอ่ะเฮียยิงไว้เขย่าไงอ่ะ
เขย่าเหมือนตอนมึงโดนโดนโดนอุ้มอ่ะ
อ๋อ
แล้ว
ใช่
แล้วก็ถ้ามีสิ่งกีดขวางด้วยจะดีมาก
ใช่ใช่พยายามพยายามหาสิ่งกีดขวางให้ตัวเองแล้วก็พอพอเชือกมัน ไม่ได้
นั่นอันนั้นบ้านลูกเต๋าเข่งเต็มที่เลยเข่งเอาเข่งไหน
กู
ไปไปตรงกลางกันเลยอีนายเขาไม่อยากโดนปืนเสียบปากใช่ไหมล่ะ
ไปแล้วเพื่อนกูหลงแบบ
ไอ้ร้านข้างบนนั่น
ข้างหน้าน่ะมีอยู่ป่ะเมื่อกี้เห็นแบบแบบใช่ใช่ใช่ข้างล่างหมดแหละไป
หุยเหี้ยเกือบไอสัตว์โอ้ย
เฮ้ยเอาวะไอสัตว์มันมัวแต่ยิงไอ้เข่งอะเอาไปเต็มที่เลยเข่ง
โอ้ยไม่ทันว่ะไม้ไม้ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม้ไม้เร็ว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 
มันมันนี่ไง
เออนั่นแหละ thank you มากไปแล้ว
สวยสวยเฮ้ยเห็นกูเห็นทุกเหตุการณ์กูทุกเหตุการณ์
มันจะยิงเลย มัน reload แล้วแค่
น่ากลัวชิบหายน่ากลัวชิบหาย
ไอ้โดนโดนโดนไป support เลยสัตว์
แค่มันยิงแล้ว
เฮ้ยมีโดนเว้ยดีโอ้สิวะ เฮ้ยมีโดนเว้ยแล้วแล้วพวกมึงตกรอเวลาไม่ฟังแล้วแล้ว
ได้ได้เพื่อนได้
ช่วยกูหน่อยโอ้ย
ไอ้สัตว์โคตรน่ากลัว
<laughs> ใช่ใช่กูก็กลัวไอ้สัส
โอ้ยโดนละไอ้สัตว์เอ้ยไม่ได้ละอ๋อ
โอ้ล้มแล้ว
อย่ายังไม่เคยโดนแขวนได้ไหม
อ๋อ
ฮึบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่มันมันเข้ามาเงินไป
โอ้ไม่ได้ละ
กูโดนต่อแน่เลยไปดีกว่า
แท้แท้ แท
ที่กูไป้หาที่
เป็นเล่นเดทได้สุด
เออ โอ้โหโคตรไกลเลยกูไม่ได้อยู่แถวนั้นนะเค้ง
เออ ไกลไกลมากระวังระวังระวังมันเริ่มเล็งละนะไอคนที่เดินมาหน้าน่ะกลางโล่งน่ะ
ได้ได้ได้ reload ละ
ไอ้เชี่ย
ระวัง
ได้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 
โทเทมไฟหรือตะเกียงหรืออะไรวะ กูใน
โทเทมไฟมันถ้าเกิดว่ามึงถอนโทเทมมันจะเห็นโอเคมันไปหาคน
ทำไมมันเดินมา
ก้ม
ทำไมมันเดินยังมั่นใจเลย เอ้าโอ้ไม่มั่นใจแล้วโอเค
โอเค
น่าจะมีบาร์บีคิวป่ะแบบมันเดินมาแบบ
ถ้ามันกลับมาบอกนะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันอยู่ในโกดังที่กูเห็น
มันอยู่ในบ้านลูกเต๋าอันนี้บ้านลูกเต๋า
มีโทเทมไฟ อ๋อเหรอบ้านลูกเต๋า
ส่งป่ะ เฮ้ยมันกลับไปแล้วมันกลับไปที่เดิมใช่
ใช่เหรอ ใช่เหรอเข่งมาแล้วเข่งบอมาเข่ง
เออกลับแล้ว
เฮ้ยซ่อมเครื่องตรงนี้กันเถอะอี้อ้าวอี้หาย
มันเจอกูไอ้สัส
กูขึ้นมาซ่อมข้างบนเนี่ยที่มันเป็น
เวลา
โอเคมึงมึงไปซ่อมเลยกูซ่อมกูซ่อมกลางแมปเอง
อุ้ยไม่ได้เด็กกูหล็อกไอ้สัสยิงมัน
ไม่ไอเนี่ยไอเนี่ยไม่ชำนาญเรื่องปืนเว้ยกูดูละไม่ชำนาญ
มันไม่จำนานดีมันมันเพิ่งเปิดวันนี้ดิ
แน่นอนมันเพิ่งเข้าไอ้เหี้ย
เออเปิดที่มันเลยไม่ชำนาญไม่ไม่ชำนาญเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูขอโทษจ้า
รู้รู้รู้
โดนเหรอ
กูโดนแล้วเชี่ยแล้ว
มันคือแป้ง
เป้เป้มึงสิอ้า
ฮ่าฮ่า
มันคือแป้ง ที่มันถือนั่นคืออะไรมันคือ
เออ
โอ้
แป้ง
อยู่นี่เหรอ
ไหนวะที่ไหนวะ
ไอ้อะไรนะ
พอแมปพอแมป
หวยละ
นู่นไหนวะ
นู่นของแบบนู่น
โอ้ยไม่ทันแน่เลยกู
ไม่ได้ไม่ได้ไกลขนาดนี้โอ้ยมึงโกรธกูปะเดี๋ยวเพื่อน
ได้
เนี่ย เนียนได้ปะ
โอ้ตกไอ้เหี้ยตก
ตก
ซ่อมเสร็จแม่งตก
สักคนนะกูบอกเลยสัตว์
สักคนที่ไม่ใช่กูได้ไหมอ่ะ
มาเค้งมาฮิวก่อนฮิวก่อน
เออมามาเนี่ย
เอาว่ามา ไปเดินนู่นนู่นเออไปนู่นเลย
ผมผมระวังระวังเสียงมาเสียงมาผมเสียงมา
เฮ้ยอีไอ้
ผม
อะไรวะ
กูกูฮิวหน่อย
ก็บอกแล้วเสียงมากูบอกแล้วไอ้สัส
โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้โหโ
โหเดี๋ยวเลย
ย
โอ้ยตรงไหนได้ไป
อ้โห
อย่านะ Devourer มันมี Devourer เว้ย
สัตว์ชิบหายแล้ว
ใช่มันมี Devourer ชิบหายอะไรเหี้ย
ไอสัตว์นะ กูไม่มีกูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
ไปแล้วไปภูมิระวัง ระวังนะหูมันตัว
ชิบหายแล้วนนท์
เชี่ย
หลายคิงหูมันตัวหลายคิง
โอเคโอเคเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
บอกแล้วว่ามันแหวกูได้ยินเสียงโอ้
วิ่งหา Develer ให้
ได้ได้ได้งั้นกูซ่อมให้
โอ้มันเจอมันเจอกูมันเจอกูแล้ว
พูดด้วยปืนเสียบปากมากเลยน่ะกูอีก
หายแล้ว
หาต่อเลย
แล้วเหรอ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
กูจะต้องเป็นคนแรก
หาต่อเลย
ที่โดนอีกแล้วเหรอไอ้เชี่ย
ไม่หรอก
ไม่ใช่อันนี้วะ
มึงไม่ใช่คนแรก
ไม่หรอกตอนนี้มันมีเดเวลเลอร์ด้วยอะไม่ต้องใช้
ใช่
ต่อให้มันเอองั้นดำคืออะไรวะ
ตอนเนี้ย stack แรกละ stack แรกละ stack แรกอันแรกก็อันนั้นก็คือนั่นไง
ดำไม่ใช่โมลิแน่ๆเว้ย
ฮิวไม่ฮิว ฮิวไม่ได้ละฮิวไม่ได้ละต้องต้องวิ่งหาละ
โอ้โห โอ้โหแม่ง
หรือว่าลุง
ตอนนี้
เอ้ย
ซ่อมอยู่วะ
สี่ถ้ามันถ้ามันแขวนอี้อีกรอบแล้วเราดึงอี้ก็คือครบแล้วนะ
ใช่ใช่
โมลิไม่ใช่โมลิโนวันเนาะ
โมลี่นั่นแหละ
โมลิเหรอ
เออโมลี่แล้วถ้าถ้าดึงถ้าแขวนถ้าแขวนวี่อ่ะ
ตอนนี้มันโนวันละ
โอ้โห โดดจริงช่วยด้วย
หาเครื่อง
โอ้ยอ๋ออ๋อถ้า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 เล่นกับอันนี้มันจะไม่ไม่
แม่งเอ้ยไม่มี Quick and Quiet ด้วยไอ้สัตว์
โอ้ยมันหลงอยู่ตรงนั้นนี่เอามาละมาละมันมันตามมาละ
สนุน
เอาเร็วเร็วเลย หาที่โล่งไว้โอเคโอเค
อู้อู้โทเทมอะไรบางอย่าง
อ๋อตรงนั้นใช่ไหม ไฟไหมเฮ้ย วิ่งไปเลย
ฮะ
ฉีกไว้กลางแมป
อู้อุ้ย
มันไม่เห็นมันเห็นแล้ว โอเคโอเคโอเคมันมันมันหลงกันนะมันมันหลงกันนะมันหลงกันนะแล้วโอเคโอเคไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวซ่อมเลย
เฮ้ยไม่เห็นว่ะ
กูกำลังหาเครื่อง
กูเดี๋ยวกูดู โอเคเข่งรีบหาเครื่อง
มึงหิวมึงหิวตรงนี้จะดีเหรอ
โทเทมตรงไหนนะอี
ดีแหละ
อ๋อนี่อันนี้คือ jungle gym เหรอ โอ้ jungle gym
ใช่ จากกัน
ไม่รู้
แปลก
จิมนู่นตรงนู้นอ่ะตรงไอ้
อี้มันมาแล้วอี้
แถวกลางแมปอะ มันไม่รู้
ตรงข้าม
อี้มัน
หรอก
ไอ้
มาแล้วอี้มันมาแล้วไป
โทเทมไฟตรง
โอ้ดึงกูมา
ไม่นะนนท์
เยอะ เยอะกูหลุดไอ้สัสแต่กูโดนตีได้ไงวะ
เอ้ย คือแป้งนั่นแหละ
ไอไอกูดึงโทเทมไฟไปเลยนะเนี่ยกูดึงเลยนะ
ดึงเลยดึงเลยดึงฟังเลยเอาเลย
เลยผมดึง
ดึงดึงเร็วมันเอากูอยู่
ไม่งั้นเราเราได้ตายหมูเว้ย
กำลังดึงอยู่กำลังดึงอยู่
มันพังไม้
เอาเห็นกูแม่
โอกาส
ไอเชี่ยเมาส์หลุดไอสัตว์เมาส์ซ้าย
ย้อย
เป่ารุด
หลุดได้ดึงใหม่
เร็วเร็วเร็วขอร้องเร็วกว่านี้เถอะขอร้องละ
รอแล้วรอแล้วรอแล้วไอเชี่ยได้ดึงใหม่
เอาใช่เหรอชิบหายแล้วอีขอร้อง
ไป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 
โอเค
เออทัน
โอเค
ทันอยู่ทันอยู่เรามีแต้มต่อแล้วกูซ่อมเครื่องอยู่
แล้วทำไมกูยังเจ็บอยู่วะกูกูเพิ่งโดนไอ้นนท์ฮิวไว้เหรอ
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงเป็นแค่ไม้มึงแค่แบบเลือดไหล
เอาไอ้สัตว์
อืมใช่มัน
เจอกันเครื่องเดิมเจอกันแถวเดิมเจอกันที่เดิมกูอยู่แถวเดิม
พวกมึงหาเครื่องซ่อมด่วนเลย
เครื่องเหลือแต่กลางแมปไอ้แม่ย้อยไอ้สัตว์
เออมีที่กูกูจะเก้าเก้าไว้อ๋องั้นอ่ะมึงหาทางซ่อมกลางแบบไม่ได้ กูจะเก้าเก้าไว้ตรงไอ้พวก
อี เราอยู่กันก่อนเด้อ
ไอ้พวกมึงจำที่เราแขวนคอเมื่อกี้ได้ใช่ไหม
แขวนคอ
เออ
เครื่องอยู่ตรงหลังนะเว้ยตะแกรงหลังเก้าเก้ากูจะเก้าเก้าเราไว้เออ
แทงหนึ่งทีอะไรก็ได้บอลตอนเนี้ยอะไรก็ได้
แทงไม่ได้สักคนเลยชิบหาย
จะไม่ กูจำเครื่องได้กูจะเริ่มจำแมปได้บ้างละ
มึงเห็นกลางแมปนั้นไหม
ตอนนี้หาทางซ่อมเครื่องกลางแมปไม่ได้ก่อนไม่งั้นเราตายหมู่อ่ะเออ
ไหนอะ
เดี๋ยวกูไปช่วยพวกมึง
มันจะดึงกูแล้ว
ยิงเลยก็ได้เออยิงเลยวะ <laughs> เปิดเลยก็ได้เครื่องนั้นน่ะเดี๋ยวมาซ่อมเครื่อง
ตรงไหน กลัวไปเลยเหรอ
เออคือมึงเลยเปิดเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยสักอย่าง
ไอ้พวกมึงอยู่ไหนกันนะเดี๋ยวไปช่วยซ่อม
กูมาแล้วกล้วยหักขวาไม่ใช่
ได้อยู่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 
ไอ้พวกอยู่ไหนเดี๋ยวกูช่วยซ่อมนะ
เอาแล้วมันเอากูทำไมเนี่ย
ว้ายว้ายวิ่ง
แตก
ว้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เหี้ยยิงไล่สัตว์ยิงแล้วโอโดนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยมัน
ขาว
มัน
มันตาม
อะขาว
ขำมันขำด้วย
มันตาม เอ้ยโอ้โห หลบแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาแต่ไม่ไปเจอโดน
มันเจอกูทำไมเราคนอื่นเขาไม่เยอะแยะ ไม่ไม่
อี ช่วยนนท์เอง
ไอ้พวกเครื่องไหนกูช่วย
นี่โอ้ ยตายตรงไม้แต่ไม้วางไปแล้ว
เครื่องตรงนี้เครื่องตรงที่มีกังหันลม
กูนอนในที่โล่งแต่มันเอาเข้ากับโอ้ยถ้าส่องเข้ารูได้ป่าวะไม่ได้วะไอ้เหี้ย
อ๋อนี่กูโดนแปดใช่ไหม ดูดิ เดี๋ยวซ่อมตรงนี้ก็ได้เผื่อว่า
เฉย
กล้วยมึงโดนนี่เอ้ยมันวางกู
อย่า มันวาง โดนปืนเสียบปากแน่ไอ้สัตว์
อย่าทำไมเป็นกูล่ะ
โดนแน่โดนแน่ ตายอย่างหมาไปแล้วดึงโอ้ยเราก็ไม่เป็นไรต่อไป โดนโดนเหรอ
ไม่
แอร์
เอ้ยเอาแล้วมึง
ไอ้เหี้ยโมเตโหล้อไอ้สัตว์แตกแตก
ทำไมเป็นกูก่อนล่ะ I love you มึงเป็นใครเนี่ย
อู้ อย่าเพื่อนไม่เอาเพื่อนน่ากลัวเพื่อน
ซ่อม ช่วยกันซ่อมมาไปแยกกันซ่อมมั่งเลย
โอ้โหวิดีโอเทควิดีโอเทคไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เออ
ไม่ได้แล้วมันมันแก้ Windows Tech แล้วไอ้สัตว์ มันแก้ Windows Tech แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหขาวมาแต่ไกลนะฉีดมาแต่ไกล อีนี้ไปมันจะฆ่าได้มันจะฆ่าได้ได้
เออ เออ
มันวนอะไรของมันนะ
โอ้แทงหนึ่งทีหลุดจะได้แต่แบบไม่ทันละ เข่งกี่เปอร์เซ็นต์ละเข่ง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเก้าสิบแล้ว
โอเคโอเคโอเคเปิดเลยก็ได้เดี๋ยวแล้วกูไม่มีอะไรเลย
ไปเลยเหรอ
เออเปิดเลยเลยกูไม่มีอะไรเลยอะ แล้วไปหาประตูเลยใช่
นะ โอ้ยนู่นบนเลยประตู
มันเจออี้ไอ้เข่งมาช่วยกูแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมาหากูเข่งเข่งมาหากูอี้ไปหาประตูอี้ไอ้เข่งอย่าระวัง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 
ดูละ
โอเคเข่งเข่งค่อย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 ย่องมาค่อยย่องมามันยังไม่เห็นยังไม่เห็นมึงอยู่กลางถนนอยู่กลางถนนอยู่กลางถนนไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
เชียร์แล้วประตูอยู่กลางถนนเลย
โอ้โหไหลไปตัวเป็นตนเลยเห็นไอ้แข้งแล้ว
ใช่เหรอชิบหายแล้ว
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ใช่ ไหลใหญ่ไหลใหญ่มาก
อีเปิดประตูก่อนอีเปิดประตูก่อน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 
เฮ้ยเหี้ยเกือบโดนไอ้สัตว์
ว้าว
เร็ว
เข่ง standby รอใกล้ๆไว้เข่งอย่าอย่าไปไกลขนาดนั้น
ได้ได้ได้รู้แล้วรู้แล้ว
ตอนนี้อีเราเปิดประตูอยู่
มีโนวันไปให้ไทย
มันหามันหาอยู่มันหาอยู่มันหาอยู่
ไม่มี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 นี่ก็ไม่มี เห็นอีวะอีเห็นมึงอีเห็นดึง
มันหามันเฝ้า
อีเหล็กมึง ดึงดึงแข้งดึงแข้ง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อี ไม่ไม่มีไม่มีนวลดูนั้นไม่มีนวล
เร็วเร็ว
มันแทงกูหนึ่งทีเข่ง
หนึ่งทีสวยๆเน้นๆไม่ใช่ยังไงเอออ้าวโหเย็ดเค
ไว้แข้งไปเลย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 
มิตรภาพที่งดงาม
ประตูไหนแล้วแล้วเปิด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 
<laughs> โดนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละหลบหลังเสาหลบหลังหินไว้โอ
โอ้ เอ้อ
ไม่ทันนะ
โดนปืนเสียบปากแน่ไอ้สัส
พวกแกจะต้องออกไปพวกแกต้องออกไปนี่ได้อ่า
เออพวกมึงต้องออก
โอ้ ย ว้ายมาแล้ว
โอ้ โอ้โห
โอ้ยเย้ยไอ้เหี้ยไปแล้ว
มือมึงยังโดนเหรอ
ไป รออะไรล่ะไปสิมันเย้ย เฮ้ยกับไรสัตว์ไอ้ กูจะไปยอดตาย
โอ้โหเปิดครบเลยนะไอ้เหี้ย
พวกแกจะต้องออกไป
เย้ยมึง
ไม่ได้ปากไอ้เหี้ย
วิบากกรรมสัสๆไอ้เหี้ยวิบากกรรมแต่ต้นเกมเลยกู
ฉมวก เปิดมากูโดนฉมวกแล้วอ่ะ